คลิปที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้นะครับ มาจากช่อง เอฟ ยู เซเว่น Travel ของคุณรอยแล้วก็คุณชารอนครับ ทั้งคู่เป็นคู่รักกึ่งเกษียณชาวไต้หวันที่เดินทางท่องเที่ยวทั่วโลก โดยเริ่มต้นจากทริปฮันนีมูนที่นิวซีแลนด์ของพวกเขา แล้วก็ท่องเที่ยวเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ครับ ช่องนี้มีผู้ติดตามมากกว่า สี่หมื่น คน มีคลิปถึง หนึ่งร้อยเจ็ด คลิป เดินทางท่องเที่ยวมาแล้วหลากหลายประเทศ จนตอนนี้เขามาเที่ยวที่ประเทศไทยครับคลิปนี้คุณชาลอนและคุณรอยบอกว่าเขาจะแนะนำตลาดลับๆสำหรับคนในท้องถิ่นให้นักท่องเที่ยวได้รู้จัก ตลาดนี้ของราคาถูกสะอาดสะอ้าน พ่อค้าแม่ค้าน่ารัก และเป็นตลาดที่เต็มไปด้วยสีสันครับ เริ่มต้นคลิปคุณรอยบอกว่าผมมากรุงเทพหลายครั้งแล้ว แต่ไม่น่าเชื่อว่าครั้งนี้จะมาเจอกับขุมทรัพย์ที่ทำให้เราทั้งคู่ประทับใจ วันนี้ผมจะแนะนำตลาดเช้าและตลาดกลางคืนสองที่ ที่ไม่เพียงแต่ไม่ไกลจาก บี ที เอส และสนามบินดอนเมืองเท่านั้นแต่ยังไม่เป็นที่รู้จักของนักท่องเที่ยว และสินค้าก็ยังราคาถูกอย่างไม่น่าเชื่ออีกด้วย วันนี้ผมเจอตลาดท้องถิ่นของคนกรุงเทพแล้ว ได้ยินมาว่าตลาดนี้มีขนาดใหญ่มาก แล้วร้านค้าก็เต็มไปหมด ตลาดแรกนี้มีทั้งหมดสองโซน คือโซนที่เป็นห้างแล้วก็โซนขายอาหารสด ผมตื่นเต้นมากที่จะได้สำรวจตลาดแห่งนี้ครับจากนั้นคุณชารอนก็บอกว่าเธอตื่นเต้นสุดๆไปเลย เพราะว่าตอนที่เธอลงมาจาก บี ที เอส เธอเห็นคุณป้าท่านหนึ่งถือกล้วยทั้งหวีเลยเดินสวนเธอไป เธอก็คิดว่า เอ๊ะ หรือว่าแถวนี้จะมีตลาดท้องถิ่นอยู่นะ แล้วจากการที่คุณป้าซื้อกล้วยไปทั้งหวีแบบนั้น แปลว่าราคาน่าจะดีมากๆเลย และตลาดที่ทั้งคู่เดินสำรวจกันในคลิปนี้นะครับ ก็คือตลาดยิ่งเจริญครับซึ่งเป็นตลาดที่ผสมผสานกันระหว่างพลาซ่าสมัยใหม่แล้วก็ตลาดสดแบบดั้งเดิมนะครับ ซึ่งโซนแรกที่ทั้งคู่จะเดินก็คือโซนขายอาหารที่อยู่ชั้นหนึ่งครับ ตอนแรกที่คุณชารอนเดินเข้าไปในตลาด เธอบอกว่าเธอตกใจเล็กน้อย ว่านี่คือตลาดสดเหรอ ทำไมมันสะอาดจัง ลองดูที่พื้นสิ มันสะอาดมาก ไม่มีหนู ไม่มีแมลงสาบวิ่งเพ่นพ่าน พอเดินเข้ามาก็จะมีลมพัดผ่านด้วย ไม่ร้อน ไม่อึดอัดเหมือนตลาดสดทั่วไปเลยการเดินซื้อของที่นี่จะต้องมีความสุขมากแน่ๆ นี่มันเหมือนกับฟู้ดคอร์ทของห้างสรรพสินค้ามากกว่าที่จะเป็นตลาด ร้านแรกที่ทั้งคู่เข้าไปอุดหนุนนะครับ เป็นร้านขนมปังปิ้งไส้ทะลักที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานครับ คุณรอยบอกว่านี่เป็นหนึ่งในของที่ต้องมากินให้ได้ในเยาวราช ไม่คิดว่าจะมาเจอที่นี่ หลังจากที่คุณชาลอนทานเข้าไปนะครับ เธอก็บอกว่าไส้มันเยอะมากเลย เยอะจนทะลักออกมา ส่วนเรื่องรสชาตินั้นสำหรับเธอมันหวานไปหน่อย แต่เมื่อทานคู่กับขนมปังปิ้งร้อนๆที่มาคู่กัน มันก็เข้ากันดีมาก แต่ยังไงซะ ไส้ที่ให้มา มันก็เยอะมากเกินไปจริงๆ เยอะจนเลอะมือเธอไปหมดแล้ว ซึ่งมันทำให้เธอกินยากนิดหน่อย จากนั้นทั้งคู่ก็เดินไปเจอกับร้านขายผลไม้ครับ แล้วก็ดูสนอกสนใจกับกล้วยทั้งหวีที่แขวนอยู่หน้าร้านเอามากๆ คุยกันใหญ่เลยนะครับว่านี่ไงกล้วยที่เธอเห็นคุณป้าถือตอนเดินสวนกันที่ บี ที เอส แล้วก็ตั้งข้อสงสัยนะครับว่าทำไมต้องแขวนกล้วยทั้งหวีไว้แบบนี้ด้วย ในขณะที่ผลไม้ชนิดอื่นๆ วางไว้บนแผงแล้วก็ห่อด้วยพลาสติกอย่างสวยงาม แต่กล้วยกลับถูกแขวนไว้แบบนี้ซึ่งหลังจากกลับถึงไต้หวันนะครับ คุณรอยเขาก็ค้นหาคำตอบมาครับว่าทำไมต้องแขวนกล้วยไว้ด้วย ซึ่งก็ได้คำตอบว่าการแขวนกล้วยเนี่ยเป็นการยืดอายุการเก็บรักษาของกล้วยครับ เพราะกล้วยค่อนข้างบอบบางช้ำง่าย การทำแบบนี้จึงลดการสัมผัสกับพื้นผิวช่วยระบายอากาศ และยังหลีกเลี่ยงผลกระทบของเอทิลีนที่ผลไม้ชนิดอื่นปล่อยออกมาด้วยครับ ผมฟังแล้วผมก็ได้แต่สงสัยว่าเอ๊ะไอ้การแขวนกล้วยเนี่ยมันลึกซึ้งขนาดนั้นเลยเหรอ จากนั้นทั้งคู่ก็เดินไปโซนถัดไปนะครับ เจอร้านขายขนมโตเกียวร้านหนึ่ง คุณชาลอนก็รีบเดินตรงเข้าไปเลย คุณรอยบอกว่าตั้งแต่คุณชาลอนได้ลองทานขนมโตเกียวที่ตลาดวโรรสที่เชียงใหม่ เธอก็ไม่เคยลืมรสชาติของมันอีกเลย คุณชารอนสั่งขนมโตเกียวไส้กรอกมาทานหนึ่งชิ้นครับ เธอบอกว่าแม้แต่ในไต้หวันเธอก็ยังไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อน ส่วนคุณรอยบอกว่าเขาชอบที่มันอุ่นมือ แถมมีรสชาติที่อร่อยอีกด้วย รสชาติคล้ายๆกับไส้กรอกเยอรมันเลย และแป้งที่ห่อไส้กรอกอยู่นั้นก็อร่อยมากจริงๆ ระหว่างเดินไปร้านต่อไปทั้งคู่ก็บอกว่าเขาชอบที่ตลาดเนี้ยกว้างขวาง เดินง่าย ทางเดินระหว่างล็อกกว้างจนสามารถเข็นรถสวนกันได้สบายๆ คุณจะไม่รู้สึกรำคาญเหมือนเดินตลาดทั่วไปแน่นอน ส่วนของขายก็เยอะมาก มาที่นี่ที่เดียวไม่ต้องซื้ออะไรที่ไหนอีกแล้ว สามารถใช้ชีวิตต่อไปได้เลย อย่างแผงไข่ก็มีขายทั้งแบบเป็นฟอง แล้วก็แยกไข่ขาวไข่แดงออกจากกันด้วย รวมไปจนถึงไข่ต้มก็มีขาย จากนั้นทั้งคู่ก็เดินเข้าร้านนั้นออกร้านนี้ไปเรื่อยๆครับ ซื้อขนมกับของกินเล่นแปลกตาที่ทั้งคู่ไม่รู้จัก บอกว่าเผื่อจะได้ลองชิมรสชาติใหม่ๆดูครับ ของที่เธอซื้อนะครับก็จะเป็นพวกขนมตาล สาคูยัดไส้ ข้าวเหนียวมะม่วง แล้วก็ห่อหมกปลาที่เธอคิดว่ามันเป็นขนมจีบนะครับ เดินมาสักพักเธอก็พบว่าบริเวณหน้าห้องน้ำเนี่ยมีเจลฆ่าเชื้อโรคสำหรับล้างมือไว้บริการแบบไม่เสียเงินด้วย เธอชมว่าตลาดนี้ครบวงจรมาก ที่สำคัญที่นี่ยังไม่มีนักท่องเที่ยวรู้จัก ลูกค้าที่มาที่นี่ส่วนมากเป็นคนท้องถิ่นเกือบทั้งหมดเลย ทำให้เขาสองคนดูโดดเด่นมากนะครับ นอกจากนั้นก็ยังบอกว่าสินค้าที่นี่ถูกกว่าตลาดตามแหล่งท่องเที่ยวอื่น และเป็นสินค้าที่มีคุณภาพ ทั้งคู่ก็เลยอดไม่ได้ที่จะเดินไปเรื่อยๆ เพื่อสำรวจตลาดนี้ครับ คุณรอยบอกว่าตลาดนี้ดีมากเลย มีสินค้าหลากหลาย มีผลไม้สด ผลไม้แห้ง ข้าวสาร เครื่องปรุง และราคาถูกมากเมื่อเทียบกับตลาดอื่นๆที่เคยไปมา ทุกอย่างจัดการได้ดีมาก แม้แต่ในร้านอาหารที่ปรุงแล้ว ก็ไม่มีแม้แต่แมลงวันสักตัวบินไปรอบๆ หรือมีอะไรที่ทำให้เขารู้สึกกังวลเกี่ยวกับด้านสุขอนามัยเลยครับ ทุกอย่างที่นี่ดีหมดเลย จากนั้นคุณชารอนก็ซื้อปอเปี๊ยะสดมาหนึ่งกล่องครับ หันมาคุยกับคุณรอยว่าให้ทายว่าราคาเท่าไหร่ คุณรอยก็ทายว่าน่าจะประมาณ สี่สิบ บาท ซึ่งก็ดูราคาสมเหตุสมผลนะครับ แต่คุณชารอนเฉลยว่าแค่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น คุณรอยบอกว่าคนขายที่นี่ส่วนใหญ่ใจดีมาก เวลาที่ถามราคาแล้วไม่รู้จะตอบยังไง พวกเขาก็จะกดตัวเลขบนมือถือหรือว่าเครื่องคิดเลข เพื่อเป็นการบอกราคาให้ทราบอย่างยิ้มแย้มแจ่มใส จากนั้นทั้งคู่ก็ซื้อกล้วยทอด น้ำแตงโมปั่น แล้วก็ขนมไทยอีก สองสาม อย่างที่ผมไม่รู้จักชื่อนะครับ แล้วก็มีขนมสายไหมที่คุณแม่ค้าเนี่ยลงมือห่อให้กินกันสดๆตรงนั้นเลย หลังจากกินแล้วนะครับ คุณชาลอนก็บอกว่ามันอร่อยมาก มันไม่หวานมาก เป็นแบบที่เธอชอบเลย แม่ค้าก็น่ารักสุดๆไปเลย เขาสอนวิธีกินให้เราด้วย ทั้งคู่ก็หันไปขอบคุณแม่ค้าแล้วก็เดินออกจากร้านมาครับ แต่ว่าแม่ค้าก็ตะโกนเบาๆนะครับว่าจ่ายเงินก่อนค่ะ จ่ายเงินก่อน ทั้งคู่ได้ยินแล้วก็หัวเราะออกมานะครับ แล้วก็บอกว่าขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ฉันลืมนะครับ จากนั้นแม่ค้าก็ถามว่าคุณมาจากไหน คุณชารอนก็บอกว่าเราเป็นคนไต้หวันค่ะ แม่ค้าก็บอกว่าคุณสวยมากเลย คุณชารอนยิ้มนะครับ แล้วก็บอกขอบคุณค่ะ คุณเองก็สวยมากเหมือนกัน หลังจากจ่ายเงินเสร็จนะครับ คุณชารอนก็หันมาคุยกับกล้องว่ากินเสร็จก็จะเดินหนีซะแล้ว อร่อยจนลืมจ่ายเงินไปเลย จากนั้นทั้งคู่ก็มานั่งทานขนมที่ซื้อมาครับ รวมทั้งหมด สิบ อย่างพอดี คิดเป็นเงินประมาณ สองร้อยสี่สิบ บาทไทย เฉลี่ยเฉลี่ยก็ถุงละประมาณ ยี่สิบสี่ บาทเท่านั้นเองนะครับ ก่อนทานคุณชาลอนย้ำว่าแม่ค้าพ่อค้าที่นี่น่ารักมาก ยิ้มแย้มแจ่มใส อัธยาศัยดี และเพราะว่าตลาดนี้เนี่ยไม่ค่อยมีชาวต่างชาติมาเดินเล่น เวลาที่ถามราคาแม่ค้าก็จะตอบไม่ค่อยได้ แต่ก็จะกดราคาลงบนเครื่องคิดเลขแทน ซึ่งเป็นวิธีที่ฉลาดเอามากๆ อย่างแม่ค้าแตงโมปั่น ตอนที่เขาทำให้กับเรา ฉันรู้สึกว่าเขายิ้มตลอดเวลาเลย ฉันรู้สึกดีมากเลย รู้สึกว่าคนไทยโดยทั่วไปเป็นคนใจดีและน่าประทับใจมากๆ หรืออย่างแม่ค้าที่ขายขนมสายไหม เธอรู้ว่าเราเป็นคนต่างชาติ อาจจะกินขนมสายไหมไม่เป็น เธอก็สอนวิธีการกินให้ แถมม้วนให้ฉันกินตรงนั้นเลยด้วย แล้วตอนที่ฉันลืมจ่ายเงินเธอ เธอก็บอกให้ฉันจ่าย ไม่ใช่ด้วยความโกรธหรืออะไรนะ เธอแค่บอกอย่างอ่อนโยนและยิ้มแย้ม ฉันรู้สึกได้จริงๆว่าคนไทยเนี่ยใจดีจริงๆ จากนั้นเธอก็เริ่มกินของที่เธอซื้อมานะครับ บางอย่างเธอเคยกินมาก่อน แต่มันไม่ได้หน้าตาแบบนี้ อย่างปอเปี๊ยะสดที่เธอเคยกินที่ไต้หวัน เธอบอกว่าที่นั่นมีแค่ผักแล้วก็แผ่นแป้ง แต่ของไทยเนี่ยมีหมูมีปลาอยู่ข้างในด้วย ซึ่งเธอแปลกใจมากนะครับที่มันราคาแค่ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น จากนั้นเธอก็เดินเล่นที่นี่ในโซนอื่นๆต่ออีกสักพักใหญ่ๆนะครับ ก่อนที่จะไปตลาดนัดกลางคืนอีกที่หนึ่ง เธอบอกว่าเป็นที่ที่เธอภูมิใจนำเสนอมากๆ ตลาดนัดกลางคืนที่ทั้งคู่มาก็คือตลาดเซฟวันโกครับ คุณรอยแนะนำว่าตลาดนัดแห่งนี้มีแต่คนไทยเท่านั้นที่มาเดิน ซึ่งมันห่างจาก บี ที เอส แค่หนึ่งนาทีเท่านั้น ถ้าคุณอยู่บน บี ที เอส หลังจากเดินลงมาก็จะเจอตลาดนัดขนาดใหญ่ที่มีอาหารแล้วก็ของใช้ต่างๆมากมายขายอยู่ คุณรอยบอกว่าตอนที่เขาอยู่บน บี ที เอส แล้วมองลงมามันเตะตามาก แล้วคนส่วนใหญ่ก็ลงสถานีนี้แล้วก็เดินเข้าตลาดกัน เขาก็เลยเดินตามคนอื่นเข้ามาเพื่อหาอาหารครับ จากนั้นก็หันมาบอกกับนักท่องเที่ยวว่า ถ้าคุณมาเที่ยวกรุงเทพแน่นอนว่าคุณจะไม่ได้มาแค่ครั้งเดียวหรอก คุณอาจจะเคยไปตลาดนัดจอดแฟร์หรือว่าตลาดรถไฟศรีนครินทร์แล้วพบว่าทำไมราคามันแพงจัง แล้วบางอย่างรสชาติก็ไม่ได้เป็นแบบคนท้องถิ่นกินกันด้วย ลองมาเดินที่ตลาดเซฟวันโกดูครับ มารับประสบการณ์การเดินตลาดของคนท้องถิ่นจริงๆดู ผมเชื่อว่าคุณจะพบกับความแปลกใหม่ที่ดีกว่าเดิมในการท่องเที่ยวกรุงเทพครับ จากนั้นทั้งคู่ก็เดินเล่นในตลาดนะครับ ดูร้านโน้นร้านนี้แต่ไม่รู้จะซื้ออะไร คุณชาลอนก็เลยบอกว่าถ้ามาตลาดใหม่ๆแล้วไม่รู้จะซื้ออะไรกิน ลองเดินไปเรื่อยๆ แล้วดูว่าร้านไหนคนเข้าคิวเยอะที่สุด ร้านนั้นจะอร่อยและไม่ทำให้คุณผิดหวังอย่างแน่นอน จากนั้นนะครับทั้งคู่ก็เข้าไปที่ร้านขายข้าวเหนียวมะม่วงข้าวเหนียวทุเรียนครับ บอกว่ามันน่ารักมาก น่ารักเกินกว่าจะกินลงได้ แถมราคาก็ถูกมากด้วยแค่ ยี่สิบ บาทเองจากนั้นก็เดินดูร้านข้าวแกงแล้วก็ร้านอื่นๆนะครับ แล้วก็ชมว่ามันสะอาดมาก ทุกเมนูของทุกร้านจะมีถาดอาหารแล้วก็คลุมด้วยพลาสติกอีกที แล้วราคาก็ดีมากๆด้วย ที่ตลาดนี้นะครับ ทั้งคู่ไม่ได้เน้นไปที่อาหารอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แต่จะเป็นการเดินเข้าออกทุกร้านเลย แล้วก็บอกว่าที่นี่มันกว้างขวาง ต่อให้มีเวลาสักสองชั่วโมงก็เดินไม่ทั่ว และที่สำคัญทุกอย่างน่ากินไปหมดเลย ตอนนี้งงงันไปหมดว่าจะกินอะไรดีและนอกจากโซนอาหารปรุงสุกแล้วก็ยังมีอาหารสดอีกด้วย คลิปนี้ยังไม่จบแค่นี้นะครับ ทั้งคู่เดินต่อไป เดินไปกินอาหารไทยขนมไทยกันแบบจุกๆเลยครับ แนะนำให้ทุกคนเข้าไปดูกันเองนะครับ แล้วจะรู้ว่าอาหารไทยในสายตาชาวต่างชาติมันพิเศษแล้วก็แตกต่างจริงๆครับ คลิปนี้อัพลง YouTube เมื่อประมาณ สอง เดือนที่แล้วนะครับ มีคนดูถึง หนึ่งแสนสามหมื่น วิว และคอมเมนต์อีกเยอะมากครับ ซึ่งวันนี้ผมได้นำคอมเมนต์บางส่วนมาอ่านให้ทุกๆคนได้ฟังกันโดยคอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าผมไปกรุงเทพมาหลายครั้งแล้ว อยากหาโอกาสไปเดินตลาดท้องถิ่นแบบนี้บ้างจัง ขอบคุณที่แนะนำอย่างตั้งใจนะครับ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าสัปดาห์หน้าจะไปเที่ยวไทย ดูคลิปจบปุ๊บ ตัดสินใจเลยว่าจะไปกินที่ตลาดยิ่งเจริญแน่นอน ขอบคุณที่แชร์สถานที่ดีๆในกรุงเทพนะครับ คอมเมนต์ถัดมาครับ ผมจะรีบเก็บกระเป๋าแล้วออกเดินทางทันทีเลย อยากไปเที่ยวตามรอยคู่นี้แบบเป๊ะๆ คอมเมนต์ถัดมาครับเพิ่งไปตลาดนัดกลางคืนนี้เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เอง ใหญ่มาก เดินสนุก เดินตั้งนานยังไม่ทั่วเลย ของกินก็อร่อยแล้วก็ราคาถูกมากด้วย คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่ามีป้ายภาษาอังกฤษด้วยนะ คิดว่าไม่ได้มีแค่คนท้องถิ่นเท่านั้น แต่ยังไงก็ขอบคุณน่าไปลองจริงๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าที่ตลาดยิ่งเจริญ ฉันไปซื้อของสัปดาห์ละสองครั้ง ไปมาแล้วหลายปี ประมาณ เจ็ดแปด ปีแล้วมั้ง ฉันเรียกมันว่าตลาดหัวหมู ถ้าเดินเข้าไปด้านในลึกๆ แล้วจะเข้าใจว่าทำไมถึงเรียกแบบนั้น คอมเมนต์ถัดมานะครับ ขนมดอกไม้เล็กๆนั่นน่ารักมาก ถ้าเอาไปเป็นของฝากที่ออฟฟิศน่าจะมีคนชอบแน่ๆ ส่วนหนอนทอดนั่นรสชาติเหมือนไข่ปลาทอด แล้วจิ้งหรีดทอดก็คล้ายกุ้งฝอยทอด ฉันเคยลองมาหมดแล้ว อร่อยดี คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าขอถามหน่อยค่ะ ตลาดยิ่งเจริญกับตลาดนัดกลางคืนเซฟวันโกลงสถานีไหนคะ ซึ่งจากคำถามนี้นะครับ คุณชาลอนก็เข้ามาให้รายละเอียดนะครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าไม่กี่วันก่อนเพิ่งกลับมาจากเซฟวันโกมาร์เก็ตของถูกมากแล้วก็ตลาดใหญ่มากด้วย แนะนำให้จัดไว้หลังจากเดินจตุจักรเสร็จ แต่ขากลับต้องเรียกแกร็บหรือว่าโบยากหน่อย อาจจะเพราะไกลจากตัวเมือง คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่ารู้แบบนี้แล้วจะไปเบียดคนเยอะๆที่ตลาดกลางคืนยอดฮิตอยู่ทำไม ตลาดลับพวกนี้ราคาถูกกว่าสามเท่า รีบไปเดินก่อนที่จะมีคนรู้เยอะๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าขอถามหน่อยค่ะร้านนวดลับที่พูดถึงอยู่ตรงชั้นหนึ่งของสแควร์หรือว่ามาร์เก็ตคะ ซึ่งคุณชาลอนก็เข้ามาตอบนะครับว่าอยู่ในโซนของสแควร์ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าตอนที่ไปเซฟวันโกในมาร์เก็ตครั้งก่อนเจอนักท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ ขอโทษนะคะ ร้านนวดอยู่โซนมาร์เก็ตหรือว่าสแควร์คะ งงนิดหน่อย จากคอมเมนต์นี้นะครับ คุณชารอนก็เข้ามาตอบแล้วก็ให้รายละเอียดครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่า ห้าร้อย บาทไทยเท่ากับ เจ็ดสิบ ริงกิตมาเลเท่ากับ หกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ไต้หวัน เท่ากับอาหารเช้า ถ้าวันหนึ่งกิน สาม มื้อ เท่ากับ สองพัน ดอลลาร์ไต้หวัน เดือนหนึ่งก็ หกหมื่น ดอลลาร์ไต้หวัน อยากรู้จังว่าคนไต้หวันเงินเดือนเท่าไหร่กันนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าผมจะไปเที่ยวไทยเองครั้งแรก อยากถามว่าถ้าออกจากสนามบินดอนเมืองแล้ว วิธีเดินทางที่ใกล้ที่สุดคือต้องเรียกแท็กซี่ใช่ไหม ดูคลิปแล้วอยากลงเครื่องปุ๊บแล้วก็ไปตลาดนี้ทันที แล้วค่อยไปเดินตลาดนัดกลางคืน แล้วค่อยไปเช็คอินที่โรงแรม ผมจะเดินทางไปถึงตอนเที่ยง เลยอยากรู้ว่าวิธีที่เร็วที่สุดคือต้องเรียกแท็กซี่หรือเปล่า เพราะเท่าที่ดูจากหลายช่องทาง เขาบอกว่าให้ออกประตู หก แล้วก็ขึ้น เอ หนึ่ง ไป บี ที เอส สีเขียว แล้วค่อยไปต่อ ซึ่งมันอ้อมมาก อยากถามทั้งคู่ว่าวิธีที่ไปตลาดนี้ให้เร็วที่สุดคือไปยังไง จากนั้นคุณชารอนก็เข้ามาตอบนะครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ บอกว่านวดแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเองเหรอ เป็นไปได้เหรอคะ เจ็ดปีก่อนไปนวดที่ไทยมาชั่วโมงละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือฉันจะโดนโกงเขาแล้ว คอมเมนต์ถัดมานะครับ บอกว่าตลาดนัดกลางคืนแบบนี้ไม่ต้องพูดเรื่องราคาเลย แค่บรรยากาศการจัดแพ็คและการเก็บอาหารก็ชนะไต้หวันขาดลอยแล้ว และถ้าเอาเรื่องราคามาคิดอีกก็คือยอมแพ้เลยล่ะ จากคอมเมนต์นี้นะครับ คุณชารอนก็เข้ามาตอบว่าปีนี้เราน่าจะไปกรุงเทพอีกครั้ง อาจจะเป็นช่วงปีใหม่ สองที่นี้อยู่ในลิสต์ความฝันเรียบร้อยแล้ว เสียดายที่เวลาและกระเพาะไม่พอ ของที่ยังไม่ได้กินมีเยอะมาก คิดว่าอาหารสดใช้ได้เลย แล้วพื้นก็สะอาด ไม่ค่อยเห็นขยะหรือบริเวณที่สกปรกนะ แต่เราทั้งคู่จะเลี่ยงอาหารทะเล โดยเฉพาะของหมักเช่นพวกซีฟู้ดดองต่างๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ วันนี้ลองแวะไปมาแล้วครับ ค่อนข้างไกลเลยประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรแน่จากคอมเมนต์นี้นะครับ คุณชารอนก็บอกว่าขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ ออกจาก บี ที เอส แล้วเดินอีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว ฉันยังไม่ได้กินครบทุกอย่างเลยค่ะ ปีนี้น่าจะกลับไปกรุงเทพอีกรอบ จะขอกินให้เต็มที่เลย ถ้ามีของอร่อยฝากคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ จะตามไปกินขอบคุณมากค่ะ และสองคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ เป็นของคนไทยครับ โดยคนแรกบอกว่ายินดีต้อนรับชาวไต้หวันทุกคนมาเที่ยวเยอะๆนะครับ และคอมเมนต์สุดท้ายนะครับ บอกว่าดูเพลินมากเลยครับ รายละเอียดคลิปดีมาก แล้วเงินเดือนของไทยถูกกว่าไต้หวันมาก ค่าครองชีพก็เลยต่ำ ถ้าไม่ใช่ในกรุงเทพ จากคอมเมนต์นี้นะครับ คุณชารอนก็บอกว่าขอบคุณค่ะ เรารักความจริงใจและความเป็นมิตรของคนไทย และในอนาคตจะมาเที่ยวเมืองไทยบ่อยๆนะคะ และนี่คือคอมเมนต์บางส่วนที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปแล้ว สวัสดีครับ